นักท่องเที่ยวกำลังต่อขบวนเข้าสู่ถ้ำมรกตแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดตรัง แต่ละคนต้องสวมชูชีพเกาะกันเป็นแถวช่วยกันปั่นจักรยานใต้น้ำเพื่อเคลื่อนเข้าไปชมความงามของหาดทรายที่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ระหว่างทางเข้าออกจะเห็นน้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวมรกต สมชื่อถ้ำมรกต
แล้วก็เมื่อกี้ไปถ้ำมรกตมาก็โอ้โหก็มีเสน่ห์นะเข้าไปเนี่ยโอ้โหมืดสนิทพอไปถึงปุ๊บเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยกลับออกมาก่อนที่ทางออกเนี่ยโอ้โหซ้ายขวาเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำที่เป็นสีเขียวมรกตสวยมากครับ
ครับประทับใจตรงไหนบ้าง
ประทับใจก็ผมว่าคือหนึ่งเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติเยอะนะฮะแล้วก็
มาวันนี้
มันการที่เขาเรียกว่าพอมีความธรรมชาติเยอะเนี่ย มันเรามาเที่ยวแล้วเรามีความรู้สึกว่ามัน มีความสุข
ห่างออกไปใช้เวลาเดินทางด้วยเรือประมาณ 40 นาที คือเกาะกระดานที่ได้รับการจัดอันดับโดยเว็บไซต์อังกฤษหรือ World Beach Guide ให้เป็นเกาะที่มีชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 เพราะมีทรายละเอียด เงียบสงบ และไม่มีสิ่งรบกวน ประธานมัคคุเทศก์อาชีพตรังให้ข้อมูลว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดตรังมากขึ้น มียอดจองไปจนถึงช่วงปีใหม่ แต่ยอมรับว่าภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังยังมีปัญหา โดยเฉพาะด้านการเดินทางด้วยเครื่องบินที่ไม่สอดคล้องกับโปรแกรมทัวร์ดำน้ำและเที่ยวทะเลตรัง นอกจากนี้ยังเสนอให้รัฐบาลออกแบบนโยบายแจกเงินดิจิตัล 10,000 บาท ได้เข้าไปสู่ภาคการท่องเที่ยวด้วย
แต่ว่าถ้าสงกรานต์ถ้าปีใหม่เนี่ยอาจจะเต็มอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เต็มแบบว่า4-5 วันบางทีมันเต็มแค่2 วันเองอะค่ะ มันจะของตรังเนี่ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่องของสายการบินนะคะ มันมาบินไฟลงอะค่ะ คือไม่ได้จังหวะที่จะมาดำน้ำได้อะค่ะ ถ้าอยู่ก็ต้องอีก2 คืนเวลากลับก็ต้องอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยว drop ไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ delay เยอะมากค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการททท.สำนักงานตรังระบุว่า ตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าจังหวัดตรังในปีนี้เพิ่มขึ้นกว่าปี 2562 ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดยาว จึงคาดว่าเดือนนี้และเดือนธันวาคมจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาทต่อเดือน
ห้องพักหลายที่ ประมาณ 70% 80% บางแห่งก็เหลือแค่ห้อง2ห้องในช่วงวันหยุดยาวในเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นนะคะ คาดว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อัตราการเข้าพักและนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะสูงนะคะและรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าประมาณ500 ล้านบาท
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดตรังกว่า80%เป็นชาวไทย แต่จากนโยบายฟรีวีซ่าให้ชาวจีน เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางท่องเที่ยวเป็นกลุ่ม 10-15 คน ซึ่งเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากจังหวัดกระบี่และจังหวัดอื่นๆฝั่งอันดามันด้วย คณิตา สีตองผู้สื่อข่าวThaiPBS ประจำจังหวัดตรังรายงาน